สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม TiGer immortal นะครับอยู่กันในเกม LINE-เกมเศรษฐีนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ อัปเดตใหม่ของเกมเศรษฐีนะครับผมนะฮะ โอเคครับฉากก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับฉากเริ่มเกมนะครับผมโอเคก็มีตัวละครเข้ามาใหม่นะครับ Evo Alice นะครับตำนาน Alice นะครับผมนะฮะมาในฉบับแบบว่ามีตำนานมาด้วยนะครับตรงนี้เป็นตัวละครใหม่นะครับผม skill ที่ทุกคนคิดว่าจะมีมันก็คือ ตำนาน จูนี่นะครับ ที่ว่าย้ายตำแหน่งนะครับ ประมาณนี้มันเป็นของตัวละคร เอลิเซ่ใช่ไหมนะครับ จริงๆมันมาจากเอลิเซ่เนาะนะครับโอเคก็คือตัวนี้ก็เป็นตัวแม่เลยนะครับ ส่วนจูนี่เนี่ยเป็นการ์ดผสมใช่ไหม นะครับ ที่เราเข้าใจกันนะเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีความสามารถอะไรบ้างนะครับเข้ามาในเซิร์ฟไทยเนาะนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเซิร์ฟเกาหลีเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่นนะครับ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ต้องไปอ่านนั่งอ่านก่อนนะครับ โอเคก็มีร้านค้าลับเข้ามานะครับ มีเวลาอีก14นาทีเนาะของผมนะครับ เราได้อะไรเราเติมแล้วเราได้ 1,500 เพชรนะครับ แล้วก็รับ 300 เพชรเมื่อ login ทุกวันเนี่ย5วันนะครับผม โอเคก็เติมได้ 1,500นะ login อีก 5 วันนะครับวันละ300 เพชรนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นเท่าไหร่3 5 15 1,500 เพชรใช่ไหมนะครับ รวมเป็น 3,000 เพชร โอเคครับ ก็คือเติมปุ๊บได้ 1,500 แล้วก็ login อีก 5 วัน รับวันละ300 บวกเป็น 1,500 1,500 บวก 1,500 เป็น 3,000 เพชรนะ โอเค จัดไปเลยนะครับ เท่าไหร่ไม่รู้ ราคาเท่าไหร่วะ 1.99 แป๊บหนึ่งนะ 1.99 อะไร 69 บาท โอเคครับ จัดไปเลยแล้วกันนะฮะเอาใส่รหัสแป๊บหนึ่งครับ โอเค เรียบร้อยครับ มันอัปเดตใหม่เนาะ มันก็เลยต้องใส่รหัสนะครับ ปกติแล้วมันจะเติมได้เลยเนาะนะครับ อย่าแค่ลืมปิดเสียงโทรศัพท์ครับแป๊บหนึ่งเสียงข้อความเข้า โอเคเรียบร้อยครับร้านค้าลับไปละโอเคเดี๋ยวผมคลิปนี้ผมไปไวหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามัน อัปเดตใหม่นะครับ มันก็เลยแบบว่า มีอะไรที่ต้องทำเยอะนะครับผม อันนี้เติม 1,100 ได้ N 1ใบเนาะนะครับโอเคพิเศษมีอะไรไหม มีตรงนี้ครับ อันนี้เท่าไหร่ได้1,000เพชรนะฮะจัดไปเลยแล้วกันนะครับผม เท่าไหร่ไม่รู้ตรงนี้ ก็จุด 0.99 35 บาทนะฮะโอเคได้1,000เพชรจัดไปเลยนะครับ โอเคผมจะเอาเพชรก่อนแล้วกันนะอะไรมาไม่รู้นะเอาเพชรไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เพชรไม่ค่อยมีนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ น่าจะหมดแล้วนะฮะ นะเรียบร้อยครับเติมไปแล้วเสร็จแล้วโอเคตรงนี้ผมขอไม่เติมแล้วกันนะครับ เพราะว่า ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับลูกบาศก์เนาะ นะครับ มันไม่คุ้มแล้วมันแพงเกิน ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะ กิจกรรมส่งเพชรให้เพื่อนเอาไว้ก่อนเนาะนะครับ โอเค แล้วก็มีตัวตำนานนะครับตำนานอลิเซ่เนาะนะครับ ซื้อที่นี่นะครับร้านค้าตรงนี้ โอเคนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ตัวเพชรไม่มีอะไรปกตินะครับ อันนี้ก็สุ่มตรงนี้เนาะปกติ โอเคจบโลกดาวไม่มีอะไรนะฮะโอเคแล้วก็มี login ตรงนี้ครับเข้ามาด้วยนะคูปองตรงนี้นะครับนี่ฮะพบกับความสุขรูปแบบในบ้านผีสิงนะฮะโอเค ก็เข้ามาปุ๊บก็ login 28 วันอย่าลืมกันด้วยนะครับผมรับเพชรก่อนเลยแล้วกันนะ1,000 เม็ดนะครับ โอเคตรงนี้เล่นส่ง cover ให้เพื่อนนะครับเราก็จะได้ ลูกอมดาวใช่ไหมไม่ใช่อันนี้เล่นบ้านผีสิงนะครับแล้วก็จะได้ลูกอมดาวนะครับ10 ครั้ง20 ครั้ง30 ครั้ง40 ครั้ง50 ครั้งแล้วแต่เรานะผมไปลองเล่น1ตาแล้วโคตรเอ๋อเลยนะครับเหวอจัด <laughs> เล่นยากครับผมว่าแผนที่ใหม่เล่นยาก แล้วก็มีตรงนี้นะครับ กรอกโค้ดให้เพื่อนครับนะฮะถ้าใครที่มีความกรุณาก็กรอกให้ผมได้นะครับ 1B0547 นะจะขอบพระคุณมากนะครับผมจะได้เอาไว้รวมหลอมเพชรนะครับผมนะได้เพชรนะครับจะได้เป็นการมีแรงทำคลิปต่อนะครับทำตัวละครทำจี้อะไรพวกนี้เนี่ยนะก็ขอบคุณมากนะครับขอพูดไว้เลยแล้วกันนะครับนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดโค้ดให้นะครับถ้าเกิดสะดวกนะฮะถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไรนะผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีการเชิญเพื่อนนะครับกลับมาแล้วนะครับเชิญเพื่อน100 คนนะครับผมก็เชิญไป29 คนนะขาดคนหนึ่งพอดีมันเออร์เลิร์หรือว่าอะไรเออร์เลออะไรไม่รู้แม่งนะเดี๋ยวได้แค่29ไปเลยนะครับก็500 เพชรนะอย่าลืมด้วยแล้วกันนะครับโอเค นี่ก็ อัปเดตใหม่มันก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับแล้วก็มีแผนที่บ้านผีสิงนะครับแผนที่เนี่ยผมไปเล่นมาแล้วมันก็จะแบบพรางตาครับมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยครับผมนะฮะเล่นอะไรไม่ได้เลยครับผม แต่มันก็สนุกดีก็ตื่นเต้นดีเพราะว่ามันเป็นการแบบว่าความสามารถใหม่ของแผนที่เนาะนะครับคือเข้าไปแล้วมันจะเป็นหมอกมองอะไรไม่เห็นเลยครับไม่เห็นเมืองไม่เห็นใครเลยเห็นแต่เมืองที่เราสร้างเนาะนะครับ แล้วก็มี อะไรกัน ตัวละครใหม่เข้ามาครับตัวละครดูตรงนี้ครับผมภารกิจนี่ครับนี่กดรับได้เลยครับ login นะแล้วก็เล่นบ้านผีสิงครับไปเรื่อยๆนะเราจะได้จี้เครื่องรางใหม่ด้วยครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับมาสะสมจี้ไว้ลองเล่นไปก่อนเนาะนะครับ ตรงนี้นะฮะรถบัสอะไรรถบัสตามใจฉันนะครับบ้านผีสิงเนาะนะครับ โอเคแต่ผมบอกแล้วว่าสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วบ้านผีสิงแม่งน่าจะเล่นยากนะครับ เล่นยากจัดผมยังเล่นยากเลยผมไม่อยากเล่นเลยบอกตรงมันเล่นยากไงไม่รู้นะครับ โอเคแล้วก็อันนี้นะครับมีอะไรอีกไหม นี่ครับอันนี้คือกิจกรรมที่เราทำแผนทำภารกิจจากอีเวนท์ที่แล้วนะครับวันนี้ก็คือเป็นวันที่ รับรางวัลได้แล้วนะครับ ก็อันนี้ภารกิจบ้านผีสิงนักสืบเบนจามินนะครับก็รับไปเลยนะฮะเป็น S บวกนะครับผมได้อะไรไม่รู้นะฮะแรงม้าก่อน50 เปอร์ดูด3ช่องโอเคครับผม ความสามารถอะไรยังไม่ได้อ่านเลยนะครับผม เอาไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็500เพชรครับรับไปเลย นะครับโอเคแล้วก็แพ็กการ์ดครับรับไปเลยครับ เปิดเลยแล้วกันนะโอเคครับได้อะไร อะไรอะ กลมดาววัว กลมดาววัวอะไรวะ2 ขีดนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว คือผมรับผิดวะ ผมต้องรับข้างล่างขึ้นบนปะ นะครับ สงสัยรับผิดไม่เป็นไรเอาแค่นี้แล้วกันช่างแม่งสงสัยรับผิดมั้ง นะมีกิจกรรมการเล่นก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยแล้วกันนะครับโอเค อ่ะแต่เรามาดูความสามารถตัวละครใหม่กันเลยแล้วกันนะครับผม มีอะไรมา มี costume มาด้วยนะครับผม อาจจะมี costume นะอัปเดต2,999 เพชร นะครับ costume ยมณีตัวละครสุดฮิต โอเคเรามีหมดแล้วไม่เป็นไรครับผมใครที่สนใจก็ดูวันที่แล้วก็ระยะเวลานะครับผมเข้ามาซื้อกันได้นะครับ โอเคตัวละครใหม่นะครับผมเดี๋ยวดูแป๊บนึง เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแรงม้าโอกาส 30% นะฮะแม่เหล็กไฟฟ้าที่ถูกปลุกนะครับผมแม่เหล็กไฟฟ้าที่ถูกปลุกเนี่ยนะครับคือจะละเว้น skill สิ่งติดตั้งนะแล้วก็ skill จับ ในเส้นทางนะครับและย้ายไปยังพื้นที่ที่ทอยนะครับผมแล้วสร้าง landmark ชาร์จโล่ และรับเอฟเฟกต์ยกเว้นขั้นสุดนะครับผม ตรงนี้นะครับผม เราสามารถเคลื่อนย้ายไปข้างหน้าได้นะครับแล้วก็พื้นที่ว่างเนี่ยนะครับ สร้าง landmark นะครับพื้นที่ของฉันก็ชาร์จโล่สูงสุด2ขั้นนะครับพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามก็ยกเว้นข้ามมาทาง 80% นะครับเมื่อเราไปตกเนาะนะครับแล้วก็ จำนวน turn ของฉันเนี่ยจะลดลงเมื่อสิ้นสุด turn ของฉันนะครับ และ turn ที่ถูกปลุกต่ออายุอีกครั้งเมื่อเงื่อนไขที่ถูกปลุก ที่พอใจในสถานการณ์ที่ถูกปลุก ในสถานที่ถูกปลุกโอเค งงๆว่ะ เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามในสถานะที่ถูกปลุกโอกาส 80% ใช้เอฟเฟกต์ยกเว้นขั้นสุดนะครับอันนี้เรา ต้องแปลงร่างหรือเปล่าหรือว่าไงวะ ยกเลิก skill การกระทำทั้งหมดแล้วไปเกาะร้างไม่สามารถป้องกันได้ด้วย skill ป้องกันการโจมตีบังคับย้ายและ skill ที่เปิดใช้งานเมื่อมาตกเกาะร้างหรือพื้นที่ของผมไม่แสดงผล โอเคครับ ก็ถ้า 80% ไม่ออกมันก็เติบโต 30% เนาะนะครับอันนี้คือตัวตำนานนะฮะผมดูตัวตำนานอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้คือเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะครับก็8ช่องหน้านะครับผมก็เคลื่อนที่8ช่องหน้าเนาะนะครับ สามารถเลือกย้ายพื้นที่และไม่ถูกขัดขวางโดยสิ่งติดตั้งและ skill จับในเส้นทางที่เคลื่อนย้ายนะครับในตอนนี้สามารถสร้าง landmark ในพื้นที่ที่เลือกพื้นที่ที่ตกนะครับก็คือ8ช่องหน้า มีกับดักมีอะไรขัดขวางนะฮะมีด่านตรวจหรืออะไรแล้วแต่นะครับ ที่มีขวางเราไม่ให้เราไปหรือว่าหนามน้ำแข็งอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับถ้าเข้าใจไม่ผิดนะฮะเราสามารถผ่านไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ตกที่เลือกตรงไหนก็สร้าง landmark ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ skill ต่อมาครับใน turn ของฉันนะเมื่อตกแรงม้าของตัวเองโอกาส 50% รับการ์ด recharge อ๋อนี่สามารถ recharge ได้ครับแสดงว่าเล่นกับจี้จำกัดได้นะครับ เมื่อก่อสร้างโอกาส 50% สร้างแรงเพิ่มโอกาส 80% ป้องกัน skill บังคับย้ายและ skill การจับก็คือเหมือนหมวกไทเทครับมีป้องกันของหมวกไทเทอยู่นะครับก็เราไม่ต้องเอาหมวกไทเทไปนะแน่นอนครับหนึ่งอย่างแหละก็ใส่เป็นหมวกผลเลกาก็ได้เนอะนะครับแล้วก็ 50% ก็เป็นเมืองผุดนะครับผมก็ดีดีในตัวนะครับมีโดในตัวด้วยนะฮะ หรือว่า recharge เล่นกับที่จำกัดได้เนาะนะครับ โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็คือแม่เหล็กไฟฟ้าที่ถูกปลุกนะครับ เหมือนกับว่าเราไฟต่างค่าในร่างมา 30% แม่เหล็กไฟฟ้าถูกปลุก เราต้องพูดง่ายๆเรามีการแปลงร่างมั้งนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะฮะไม่เคยเล่นไม่รู้จักด้วยนะครับมันเป็นความสามารถใหม่เนาะนะครับ รู้แค่ว่า มันยกเว้นค่าผ่านทางให้เรานะ2ครั้งนะครับ ใช่ไหม2ครั้งนะก็ถือว่าเป็นการที่โกงอยู่นะครับแต่ว่าพออ่านโดยรวมแล้วเนี่ย มันไม่มีความสามารถของ จูนี่เลยนะครับของตำนานจูนี่นะครับที่ว่ามัน บังคับย้ายตำแหน่งไม่ใช่หรอนะครับเป็นหุ่นกระบอกอะไรเนี่ยมันไม่มีไม่หรอเนี่ย ผมหาไม่เจอหรือว่ามันไม่มีวะ มันคงเปลี่ยนใหม่นะครับมันไม่ตรงกับเซิร์ฟเกาหลีมั้งนะครับ ผมอ่านโดยรวมแล้วนะครับผมรู้สึกว่า skill หลักๆที่ต้องใช้อ่ะนะก็8ช่องหน้าเราเลือกได้ครับแล้วก็ป้องกัน สิ่งกีดขวางได้ไงครับผ่านมาได้เลยประมาณนี้เนาะแล้วก็แปลงร่างนะครับ ทุกครั้งเราแปลงร่างก็ สามารถชาร์จโล่ไวขึ้นนะประมาณนี้ที่ผมเข้าใจนะครับ ชาร์จโล่ไวขึ้น แล้วก็ป้องกัน เมืองฝ่ายตรงข้าม 80% นะครับยกเว้นค่าผ่านทางนะฮะ โอเค โดยรวมแล้วนะครับผมไม่ค่อย get ว่ะนะครับผมว่า Evo จูนี่ยังโหดกว่านะครับ ไม่มีอะไรมาเลยหลังด้วยนะฮะ ตัวเนี้ยตำนานจูนี่พูดผิดนะตำนานจูนี่เนี่ยผมว่า ยังโหดกว่านะครับความสามารถของจูนี่นะครับ เล่นง่ายกว่าด้วยนะฮะ เล่นง่ายกว่าแล้วโหดกว่าด้วยนะครับผม ว่าผมข้ามดีกว่านะตอนแรกเก็บเพชรมานะครับ ข้ามดีกว่าครับเพราะว่าโดยรวมผมไม่ชอบด้วยนะครับ คือถ้าเอาตรงๆนะคือ ผมไม่ได้รวยเพชรอะเข้าใจปะผมมีเพชรน้อยมากครับผมปิดมาเนี่ยหนึ่งถ้าผมไม่ชอบผมก็ไม่ได้เล่นอะโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้มานั่งเล่นอีกเพราะว่าไม่ชอบนะครับแล้วก็ มันอาจจะโหดก็ได้นะใครจะไปรู้อ่ะผมคนหนึ่งผมไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่านะครับแต่ว่าจากความสามารถแล้วมัน ยังไงอะ เล่นยากอะเขาสั่งว่าเล่นยากนะครับ เล่นยาก ขอข้ามแล้วกันนะครับไม่ไหวนะไม่ไหว ส่วนตัวก็ไม่ได้ชอบไม่ได้เก็ตแล้วแบบสมมติผมปิดมาเนี่ย ผมเล่นเล่นจูนี่เล่นสบายใจกว่าเยอะครับชอบแล้วก็เล่นง่ายกว่าเยอะนะครับ ถ้าเอามาแล้วมันเหนือกว่าจูนี่อย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยผมหานะครับเพราะผมคือผมมี ID เดียวอะทุกคนเข้าใจปะผมมี ID เดียวผมก็จะเก็บแต่ตัวที่ผมอยากเล่นแล้วก็จำเป็นต้องมีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้มัน ผมไม่ทำผมก็ไม่ได้เดือดร้อนเข้าใจปะนะครับผู้เล่นใหม่อ่ะผู้เล่นใหม่จะทำก็ได้นะฮะเพราะว่ามันมีความสามารถเยอะนะครับอย่างเช่นเนี่ย 80% เนี่ยผู้เล่นใหม่หนึ่งแล้วไม่มีหมวกไทเทก็เอาอันนี้ไปใช้ได้ครับแล้วก็โดนพูดอะไรก็ยังไม่มีถูกไหมผู้เล่นใหม่ก็หาไว้ได้ครับเพราะความสามารถมันก็ล้นหลามตัวนี้นะครับล้นเหลือพูดผิดล้นเหลือไม่ล้นหลามนะครับ นะผู้เล่นใหม่ทำได้ครับนะแต่สำหรับผมขอข้ามเพราะว่า มัน ผมไม่ชอบไงเฉยๆนะครับดูแล้วเฉยๆอ่ะสูงว่าตัวนี้มันยังโหดกว่านะครับผม โอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวรับเพชรมานิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่า สะสมมาได้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับระหว่างเว้นนะฮะขอรับเพชรก่อนละกัน 3,500 นะครับผมก็ขอบคุณ คุณทิตยาด้วยนะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ทิตยาหรืออะไร ยติยา <laughs> ผมอ่านชื่อไม่ถูกเปล่าไม่รู้คุณทิตยาหรือเปล่านะครับแล้วก็คุณเพนสีนะขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ส่งเพชรให้นะครับ นะฮะแล้วก็มีกิจกรรมเนาะดูโฆษณาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย 1,500อ๋อเติมไปนะครับเติมล้ำค่ารับไปเมื่อกี้เนาะนะครับ แล้วก็ได้จากครอบครัวได้ปะ300เพชรอะได้ปะ นะ ไม่รู้หายไปไหนแม่งมาแล้วกันนะฮะโอเคประมาณนี้ครับเพชรก็ได้อยู่นะผมก็เก็บไปเรื่อยนะ 26,000 แล้วนะครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับโอเคแล้วก็ skill ตัวใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ skill ตัวใหม่ดูตรงไหนวะไปดูตรงนี้ก่อน ตัวใหม่นี่บีฮยองลัง บีฮยองลังมันจะโหดกว่าหรือเปล่า หรือว่า เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ Evo Mercury นะครับ Mercury เมื่อเริ่ม turn นะครับของฉันโอกาส 100% นะ รับคืน 45 ของค่าก่อสร้างอาคารทั้งหมดเนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้าม ได้รับแรงม้าโอกาส 50% สร้างแรงม้าเพิ่มเนาะนะครับโอเคหมดละมีอะไรอีก 50% แล้วเรียกนะครับโอเคไม่ออกก็เติบโต 5% นะฮะเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาสเพิ่มค่ามาทาง2เท่า 15% ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายใช้ทันทีนะครับย้ายทันทีโอกาส 50% 50% อะไรวะ กูเบื่อแม่งตอนนี้แหละแม่งอ่านไม่ทันขโมยความแม่นยำการควบคุมเต๋าโอเคนะครับประมาณนี้ มันก็เกรียนอยู่นะครับเกรียนกว่าบีฮันยองรังหรือเปล่านะครับ ก็น่าสนใจนะครับตัวนี้นะครับมันน่าจะโหดอยู่นะตัวนี้นะครับ อาจจะโหดกว่าบีฮันยองรังก็ได้นะครับต้องลองมาเล่นดูนะครับผม ว่าจะมารีวิวนะตัวนี้นะครับส่วนตัวใหม่คงไม่ได้ทำนะครับ ก็ต้อง ขอข้ามไปนะครับผมนะฮะขอข้ามไปนะตัวนี้นะครับ แต่ก็ รอดูอีกทีนึงนะครับรอดูเหตุการณ์อีกทีนึงว่า ทุกคนคิดว่าไงครับคิดว่าโหดไหม ถ้าใครรู้หรือว่ามีข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์แชร์บอกกันได้นะครับโอเคนะสำหรับคนที่เขา ไม่รู้เขาก็จะได้รู้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายใครได้ปิดวันนี้ก็ขอให้หมดกันน้อยๆแล้วกันสวัสดีครับ